นี่ครับผมของกินเยอะมากเลยนะฮะตลาดพุนพินสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ ก็ขายดีมากๆฮะขายเกือบหมดแล้วนะครับ
จ้ายำราดน้ำพริกจ้า
นี่ลาบหมูก็มีนะ
อะไรอีกไหมจ้าแกงได้ไหมคะ ผัดหอยค่ะหอยลายกับยำปลาจ้า
<laughs> น่าจะเป็นร้านเดียวกันนะฮะ ก็ มาซื้อมาหากันได้นะครับผมบรรยากาศตอนเย็นๆนะ ตลาด ใกล้กับสถานีรถไฟพุนพินสุราษฎร์ธานีนะฮะ